หุ้นเฮฮามาแล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับกับต้นสัปดาห์ของเดือนกันยายนที่มีเรื่องราวหลากหลายเลยครับคุณผู้ชมครับแหมมีเยอะจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของต่างประเทศ หรือว่าในประเทศนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะมีเทศกาลที่เรา คุ้นเคยกันนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือเทศกาลไหว้พระจันทร์นั่นเองนะครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงนะฮะมันก็เป็น สิ่งที่ เราทำกันมานานเนาะไหว้พระจันทร์นะครับ มันก็มีนิทานปรำปราอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งนิทานเรื่องนี้นะครับ ก็พูดถึงหนุ่มคนหนึ่งครับ เป็นนักยิงธนูนะฮะมีสาวคนรักครับ เป็นลูกสาวดวงจันทร์นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดครับ
ช้างเอ๋อ
เรื่องราวความรักของเขาก็บังเกิดขึ้นมา
ช้างเอ๋อ
ฮะ ถ้าจะเอาช้างนะครับ ไปที่ฟาร์มจระเข้สามพราน จะเอาช้าง
แม่นางช้างเอ๋อ
อ๋อช้างเอ๋อ
ช้างเอ๋อคือแม่นางช้างเอ๋อไม่ได้ช้าง
งั้น
ไม่ใช่จาพนมจะเอาช้างมาไหน
คุณผู้ชมอธิบายอย่างนี้แม่นางฉางเอ๋อถือว่าเป็นชื่อของคนรักของฮั่วอี้ที่เป็นหนุ่มนักยิงธนู ซึ่งฉางเอ๋อเนี่ยเขาเป็นลูกของพระจันทร์ใช่ไหม
แม่นางช้างเอ๋อ
แล้วยังไงแกรักแกสองคนรักกัน
รักกันมาก
แล้วยังไงต่อ
อยู่มาวันหนึ่ง
นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมต้องถูกบังคับให้เล่านิทานให้ฟังเนี่ยดูว่าคนหนึ่งอะไรต่อ
เมืองมนุษย์เนี่ยเกิดร้อนจัด ฮก เง็กเซียนฮ่องเต้เลยสั่งข้ามาจัดการความร้อน
ร้อนจัดทำยังไง
ด้วยการไปยิงพระอาทิตย์
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปในนี่แล้ว
อะไรเหรอ
สู้ร้อนสู้เผ็ดจริง
บ้า
โฆษณาให้เขาไม่เกี่ยวกันอ๋อล่ะแหม่หลังๆอะไรมาเย็นๆตลอด
ชาเขียว ข้ายิงเพลินไง
ยิงอะไร
มันมี10ดวงข้ายิงไป9ดวงไง
จริงป่ะ
จริง
คือร้อนจัดเพราะมีอาทิตย์ดวงอาทิตย์10 ดวง
ใช่
ยิงไป9 ดวงแล้วไงต่อ
ยิงทิ้งไป9ดวงยิงด้วยความเพลินไงเหลือ1ดวงเง็กเซียนกริ้ว ก็เลยเนรเทศข้ามาอยู่เมืองมนุษย์
แล้วยังไงต่อ
ฮะ
แล้วไงต่อ
ก็นี่แหละเป็นที่มาของข้า
เอา
เลยมาตามหาแม่นางช้าง
รู้เรื่อง อ๋อเหรอ แล้วเรื่องราวอะไรมันไหว้พระจันทร์อะไรยังไงเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรยังไง
นะ จริงๆเรื่องไหว้พระจันทร์นี่นะมันเป็นเทศกาลเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยว ก่อนจะเก็บเกี่ยวนี่เขาต้องไหว้
อ๋อเหรอก่อนเก็บเกี่ยวนี่ต้องไหว้
เก็บเกี่ยวนี่เขาต้องไหว้ว่า
จริงครับคุณผู้ชมครับ
ไหว้ว่า
ก่อนที่ โอ้โหพูดเต็มเลย
เนี่ย
ครับอันนี้ไหว้แกนะครับ
ไม่ใช่สัมภเวสี
แหมจริงเลยแล้วไงต่อ
นะ แต่ก่อนอื่น วันจันทร์ข้าก็ต้องไปไหว้พระจันทร์แต่ก่อนที่จะไปไหว้พระจันทร์นะ
ครับ
ข้าต้องไปหา ทุนทรัพย์เพื่อไปหาแม่นางช้างเอ๋อของข้าที่ดวงจันทร์
หาอะไร โอ้โหหาทุนทรัพย์ไปหาแม่นางฉางเอ๋อที่ดวงจันทร์
ใช่เลย นี่แหละข้ามีความแม่นยำของการยิงธนูมาแล้ว
จริงป่ะ
จริงจะเข้าไปยิงในเซ็ตซะหน่อย
จริงป่ะ
จริงสิโห
ใจไปยิงหุ้น
จะไปยิงหุ้นเลยแต่
แต่พลาดไปโดนผู้จัดการหลังตลาดหลักทรัพย์
โอ้ โดนตำรวจไล่กันตายไม่ทันเลย
แหม
เฮ้ย
แหมจริงๆเลย
ว่า เหรอจะได้มีค่าเดินทางไปไง
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับไปดู5อันดับหลักทรัพย์ประจำสัปดาห์นี
โอ้เกี่ยวกั้น ไหนเนี่ยอันดับ 5 ECB ลดดอกเบี้ยลุ้นเงินจะท่วมตลาด
หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับกับการที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ECB นะครับได้สร้างความปลื้มปิติให้กับชาวหุ้นครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เขาลดอัตราดอกเบี้ยลงมา
ลด เหลือ 0.05%
นี่คือดอกเบี้ยนโยบายของเขาเหลือ 0.05 นะครับจากเดิมเนี่ยคือ 0.10% ใช่ไหมแล้วก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยคือปรับลดไป
ใช่เหรอ
0.10% พูดผิดแล้วก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก
ลดลงที่ลบ 0.2%
คือจากเดิมเนี่ยมันติดลบอยู่แล้วคือ 0.1 ลบลงไปอีก 0.2% หมายความว่าไง
ก็ปรับ โอ้โห เงินฝากจะต้องจ่ายตังค่าฝากอีกต่างหากคุณผู้ชมโอ้
คุณผู้ชมคือถ้าใครเอาเงินไปฝากที่
ย
ECB เนี่ยขอโทษนะคุณจะต้องจ่ายเงิน
ค่าฝาก
ค่าฝากนะครับ
เพราะฉะนั้นมาฝากกับเรานี่
อ๋อจะได้คืน
เอาไปหมดเลย
แหมต้องการทุนทรัพย์อยู่
ใช่ช่วงนี้
นะฮะคุณผู้ชมครับก็ตรงนี้ก็มีการบอกกันครับว่าคนเนี่ยอาจจะไม่หวังเรื่องของดอกเบี้ยอะไรแล้วก็ไม่ฝากเงินกับ
และ
ECB แล้วไม่
อาจจะไปลงสินทรัพย์อย่างอื่น
เอาดอกเบี้ยเข้าสินทรัพย์เอาเงินไปเข้าสินทรัพย์อื่นแทน
ดีกว่ามาเสียดอกเบี้ยทำไม
แถมคุณอะไรนะมาริโอ
โอ้มงเห็ดนี่กระจายเลย
มงเห็ดนะบางทีก็ลงท่อ
ทุกคนละอย่าง
บางทีก็เก็บเหรียญ บางทีก็เก็บเหรียญ
ไม่ใช่แล้วมาริโอ
แล้วถ้า game over เป็นยังไงอ่ะ
continue ไงกด start continue ใหม่ นี่มาเลยเห็นไหม
สตาร์ท
สตาร์ทเกอ พอเหอะนี่มาริโอดากี้เนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่มาริโอคอนเกตนะ
อ๋อเหรอ พอแล้วไอ้คนกดเอฟเฟกต์มือมันเก่งขนาดนี้ละ
นี่เขาเป็นประธาน ECB
มาริโอดาเก้นะครับ
เขายังส่งหกให้ด้วย
ส่งอะไร
ส่งซิก
ครับผมเล่นกับมันไปแล้วยังไงส่งซิกว่า
ว่า ในการประชุมครั้งหน้าเนี่ยนะ
อาจจะมีมาตรการซื้อสินทรัพย์ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็
หรือ QE นี่แหละนะ
คือยังไม่รู้นะว่าสินทรัพย์จะเป็นแบบไหนอย่างไรมันก็จะมีทั้งสินทรัพย์ที่มีหลักประกันอยู่หรือว่าแบบ QE หรือว่าแบบไหนเราไม่รู้แบบไหนอย่างไรครับคุณผู้ชมครับแต่ก็มีลุ้นกันนะครับผลกระทบเนี่ยถ้าเกิดว่าออกเป็นแบบ QE มานะเอ้ยอันนี้ยิ้มนะคุณผู้ชมนะเพราะเม็ดเงินจะไหล
โอ้โหเม็ดเงินกระจายทั่วไปเลยนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าไปแบบสินทรัพย์ที่มันมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ไหลมากแต่ว่ามันจะกระตุ้น demand ในการซื้อสินทรัพย์อะไรนั้นๆเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ ส่วนหุ้นที่น่าสนใจก็คือพวก
ตัวใหญ่ๆหน่อย
หุ้นตัวใหญ่ๆนะ
Big Cap ครับคุณผู้ชมครับหรือว่าใครจะเล่นดักเกี่ยวข้องกับการที่คสช.หรือว่าคณะรัฐมนตรี
ยกเลิกกฎอัยการศึก
กฎอัยการศึกก็มีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือซื้อดักก็มีอะไร
ตัวไหน
AOT AAV Centel อะไรพวกเนี้ย
นั่นแหละ
เขาเรียกว่าซื้อดักไว้แค่นั้นนะครับคุณผู้ชมครับพอออกมาจริงเราไม่รู้ว่า sell on fact หรือเปล่าราคามันก็ขึ้นมาแล้วไงอ่ะ
โอ้
มาดูอันดับ4
ถึงคิวตัว C วิ่งกระฉูด
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงหุ้นตัว A ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะว่ามันมีอะไรที่แบบว่าคือ A หนึ่งขึ้นอีก A หนึ่งวิ่งตาม อันนี้แปลกแต่จริง
สัปดาห์นี้มาตัว C
C หนึ่งขึ้นอีก C หนึ่งวิ่งตาม
โอ้โห หนึ่งตาม
ไปดูซิว่ามี C อะไรบ้าง
ตัวแรกเลยนี่เลย CSS นี่
CSS ครับคุณผู้ชมครับบริษัทนี้ทำสายไฟใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับก็พี่กอดเมื่อก่อนมีประเด็นเรื่องของแจกวอร์เรนต์ยังไงปิดสัปดาห์ก่อนนี่คือ
โอ้โห ปิดสัปดาห์ก่อนเนี่ย
5.65 บาท
5.6 บาทแต่มาสัปดาห์นี้นะทะยานขึ้นไปสูงสุดที่8 บาท
ขึ้นไปเลยครับคุณผู้ชมครับวันจันทร์นะ8
5 สตางค์
บาท 5 สตางค์แล้วขึ้นไปสูงสุดแหละแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วปิดสัปดาห์ที่7บาท 15 สตางค์
โอ้นั่นแหละ
นะครับนี่คือตัวแรก
แถมไม่บอก ตามเพื่อนมาเลยชอ
ชอทวีดอลลาเซียนครับคุณผู้ชมครับพวกนี้ทำพวกนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับโลจิสติกเช่นทำ
นี่เลย พวกรถนี่
รถ พ่วงเช่นทำสากกระเบือยันเรือรบไอ้เรือรบเขาก็ทำเรือรบเขาก็ทำ
เนี่ย เนี่ยหลายอย่างเลย ปิดสัปดาห์ก่อนที่3บาท84สตางค์นะแต่มาสัปดาห์นี้พุ่งสูงสุดเลย5บาท90สตางค์นะครับโอ้โหแล้วจะมาปิดที่5บาท10นี่เห็นไหม
โอ้โห นั่นแหละครับนี่ก็คือตัวของชอครับโอ้โหก็ตัวนี้ก็มีประเด็นเรื่องราวของการที่เขาอาจจะเข้าไปประมูลรถเมล์
ขึ้นมา
NGV ด้วย
นั่นแหละนะฮะโอ้โห
นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูอีกซีหนึ่งมาหลายซีเหลือเกิน
แต่ตามมาติดติดเลยนะโอ้โหนี่ไงหุ้นนี้โอ้โห
อะไรครับหุ้นชาวสตีลครับคุณผู้ชมครับหุ้นตัวนี้นะครับคุณผู้ชมทำเหล็กครับแต่ว่ากำลังลุยเรื่องราวของโรงไฟฟ้าแหมเมื่อกี้แกก็คว่ำหน้าฉันถึงว่าทำไมมัน
อ๋อเหรอนึกว่าจะแก้มุกนะไม่มีแก้นะอ่ะ
แหม จริงเลย นะฮะทำเหล็กแต่กำลังลุยโรงไฟฟ้าครับปิดสัปดาห์ก่อนนะครับ
5บาท50นะแต่มาสัปดาห์นี้ก็ทะยานไปที่7บาท80สตางค์ก่อนที่จะปิด7บาท20
โอเคมาดูหมดยัง
โอ้ ยังมีอีก
มีอะไรอีก
CGD
CGD โอหุ้นนี้อสังหาของกลุ่มเตชะอุบลเขา
โอ้โห โอ้เอาอีกแล้วแหมนี่ก็ขึ้นมาปิดสัปดาห์ก่อนที่บาท34ขึ้นไปสูงสุดที่บาท68ก่อนที่จะปิดที่1บาท63บาท
ครับผมยังไง โอ้โหคุณผู้ชมเรียกได้ว่าอักษร C มาเข้าถูกงวดนี้
โอ้โหจริงๆมีอีกนะแต่เอามาแค่นี้พอ
นะฮะคือเดี๋ยวจะหมดเวลาซะนี่บอกใครอยากรู้ว่าสัปดาห์หน้าอักษรตัวอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่น่าสนใจนะ
เอาแป้งนะฮะไปโรยที่ตลาดหลักทรัพย์แล้วขูดดูว่าตัวอักษรอะไรขึ้น
ไอ้เสาที่มันบังเลนนั่นนะ
มันหวยไปเลยทีเดียว เสาบางเลนมีเสาบางเลนด้วย
ที่ตลาดนะ
เอา มาดูอันดับ3
EFORL
ว้ายหูเล็กทั้งนั้นเลยสัปดาห์นี้
โอ้ย
EFORL ใกล้จบดีลซื้อวิสักนี่คือความแปลกของมันเนี่ยจริงๆแล้ว EFORL จะไม่ได้ติดโผอะไรนะวันศุกร์อยู่เฉยๆวิ่งทะยานขึ้นมา
ไปยังไงอ่ะ
แล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับ1 วอลลุ่มเยอะด้วย
โอ้โห วอลลุ่มที่ 1,900 ล้าน
เกือบ 1,900 ล้านบาทซื้อขายกันนะครับคุณผู้ชมครับหุ้นเล็กๆตัวเดียวเนี่ยนะขึ้นมาถึงอันดับนี้
โอ้โหมาได้ยังไง โอ้โห
ก็ตกใจสิครับคุณผู้ชมครับมีข่าวลั่นออกกันออกมาอีกแล้วขึ้นมาอย่างนี้ข่าวมักจะมาตลอด
ตกใจอ่ะ อาทิตย์ หน้าประกาศจะเข้าวุฒิศักดิ์แล้ว
จะซื้อหุ้นวุฒิศักดิ์
จะไสยกรรม
<laughs>
นี่แหละแต่
เฮ้ยผู้บริหารเขารออยู่
อ๋อเออนะเออ
นะฮะแต่ก็อย่าลืมไปทำหน้า <laughs> ไม่ใช่
อร่อยอยู่แล้วแหม
แหมจริงเลย
เออ
นี่คือเขาบอกอย่างนี้ประเด็นหลักคือนี่ใครหลายคนสงสัยนะเขาบอกว่า
อืม
EFORL เนี่ยนะหุ้นตัวเล็กจะไปซื้อวุฒิศักดิ์ไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออ เออไม่จริงเออ
นะครับคุณผู้ชมครับเราก็เลยไปถามผู้บริหาร
เขาว่าไง
อ้าวเขาถามกันอย่างนี้คือบริษัทนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบริษัทเล็ก
อ่า บริษัทเล็ก
มีเงินเม็ดเงินเนี่ยตอนนี้เงินสด400กว่าล้านเองแต่จะไปเทควุฒิศักดิ์เนี่ยประมาณโอ้โหหลายพันล้าน
โอ้ โอ้ ใช่ใช่ใหญ่กว่าตั้งเยอะ
บางคนบอกตีหมื่นล้านเลยด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมนะแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
เออบางคนบอกเอ้ยต้องกู้อะไรหรือเปล่าเออ
แล้วก็ต้องอย่างเงี้ยคนเขาสงสัยกันว่าเฮ้ยมันจะทำได้จริงป่ะหลอกเมาว่าเปล่าไปคุยกับผู้บริหารถ้าจริงไม่จริงไปคุยกับผู้บริหารเอาเองนะคุณธีรวุฒิปางวิรุธนะ CEO ของ
เออ จะทำได้ยังไง เออ อ่า อ่า CEO
EFORL
อ่า
บอกออกมาอย่างนี้
ว่า
เขาบอกว่าทำได้เขาบอกทำได้ผมก็ถามพยายามถามทำยังไงทำได้นะฮะก็เลยบอกว่านอกจากทำได้เอาเข็มไปด้วยไหม
อืม ว่าแล้วต้องเล่นคิดอยู่ในใจการจะถามอยู่อ้าวเขาไม่ได้ทำพวกอุปกรณ์เหรอ
ไม่ใช่ ทำได้เขาบอกว่าเขาจะใช้เม็ดเงิน แบบกู้
เอ้ย
เม็ดเงินกู้แล้วก็จะไม่เพิ่มทุนด้วย
อ่า เออ
เฮ้ยเขาจะบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามันมีนวัตกรรมที่เขาทำได้แต่เขาบอกไม่เผยอ่ะ
เขาจะไม่เพิ่มทุนเขาบอกไม่เพิ่มทุน เออ อ่า
ว่ากันไปจริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เราก็ถามว่าอ้าวแล้วเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะเขาบอกว่าการที่วุฒิศักดิ์เนี่ยเข้ามาอ้อมกอดของ
เป็นกลยุทธ์เขานะ อืม
EFORL เนี่ย
อ่า
จะได้3ผู้บริหารของวุฒิศักดิ์
เออ
อย่างเช่นคุณนกรที่คนบอกว่าออกไปแล้วกลับมา
โอ้โห
เข้าสู่วุฒิศักดิ์ที่เขาบอกผมนะ
อ่าอะไรอีกใครอีก
อีก2คนจำชื่อไม่ได้ แต่กลับมาอีก2คนเขาอยู่อยู่แล้ว
อ่า
นะฮะ
เป็นสามดูโอเออ
คือหน้าตาอย่างนี้เดินเข้าวุฒิศักดิ์
โอ้โหหล่อเฟี้ยวเลย
เขาเห่าใส่เลยอ่ะไม่ได้หรอก
เออ อ่า
นะทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันมีก่อนหน้านั้นวุฒิศักดิ์เนี่ยเคยคิดที่จะเข้าตลาดเอง
อืม อ่า อ่าใช่แต่เข้าไม่ได้ไง
แต่ยังไม่เข้าไงมีข่าวนี้มาก่อน
อืม ใช่ อืม
นี่ผู้บริหารเขาบอกแบบนี้ วุฒิศักดิ์เนี่ยเขามองว่าถ้าอยู่กับ EFORL จะได้อะไรมากกว่าแค่ระดมทุน
โอ้โห
เพราะว่า EFORL เนี่ยเขาทำอะไรพวกเครื่องมือแพทย์
อ๋อนั่นไง
แล้วเขาจะมีเครื่องมืออะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยให้กับวุฒิศักดิ์ขายให้ใครขายให้วุฒิศักดิ์
โอ้ใช่ แล้ว โอ้โห
นะ
ขายกันเอง
ติดตามเกมต่อไปครับคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นอย่างไรนะมีบางโบกให้เป้าไว้เลย
อ่า เท่าไหร่
ถ้าเกิดว่า EFORL รวมวุฒิศักดิ์นะ
อ่าอ๋อโอ้โห
2.85 บาท แต่ต้องรวมนะ
แต่ต้องรวมกันก่อนใช่ไหม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละขอบอกอีกนิดนึงคนที่จะเล่นหุ้นนี้นะครับก็ต้องดูตัวนี้นิดนึงแล้วกัน
อืม อ่า
แนวรับ1.57 บาทคืออย่าให้หลุดตรงนี้
อ่า
ส่วนแนวต้านก็คือบาท90ถ้าผ่านได้อาจจะยิ้มได้
อ๋อ
นะคุณผู้ชมครับยิ้มได้อย่างเดียวครับเพราะว่าซื้อไม่ทัน
เฮ้ยแต่เห็นเขาบอกว่ามีอีกหลายดีลนะเออ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้จริงไม่จริงไปดูเอาแล้วกันนะ
เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ เอาไปดูกันต่อครับสำหรับอันดับ2
LDC
LDC ครับหุ้นน้องใหม่เรื่องฟันเขาถนัดเฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องฟันก็ทำฟันไงคุณผู้ชมเอายังไงเนี่ย
หมอฟันไงทันฟันเนี่ย
LDC Dental คุณผู้ชมรู้จักใช่ไหมร้าน LDC Dental เนี่ย คือจะรู้จักมากกว่านิยายปรัมปราของแก
ซึ่งเพิ่งล่าสุดเนี่ยเขาเปิดตลาดวันอังคารนี่นะ
เขาเป็นหุ้นใหม่ใช่ไหม
เป็นหุ้นใหม่เนี่ยโอ้โหกะว่าจะเอาเข้าไปซื้อหน่อยเปิดมา เข้าไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
หุ้นมันไปลิงไปแล้วอ่ะ
คุณเข้าใหม่ต้อง 200% และนี่ก็เข้าไปครับคุณผู้ชมครับ
วันที่2จะเอามาซื้อมั่ง เข้าไม่ทันนี่
ตื่นสาย
ตื่นสาย
เลย10 โมง
10 โมง
หุ้นซีลิ่งตั้งแต่10 โมง
โอ้โห
30% นะครับนะฮะคือจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้คือเข้าวันที่2 กันยายนเนี่ยกว่าจะได้ซื้อขายเต็มวันต้องรอ4 กันยายนเพราะมันเป็นแบบนี้ทีนี้2 วันแล้วพลาดไปแล้ว2 วันแล้ววันที่3เป็นไง
โอ้โหระดมเงินมาเลยเข้าเลย
ตื่นเช้าด้วยเข้าได้
ตื่นเช้าเลยบอกบิดก่อนเลยตอนเช้าเลยโอ้ยเข้าได้เลย
จริงว่า กำไร
ดอย
วันที่3เปิดที่6.50 บาทครับขึ้นไปสูงสุด6.60 บาทก่อนที่จะปิดตลาดที่4.90 บาทปิดสัปดาห์นะคุณผู้ชมนะก็เป็นเสร็จก็ถือว่าเป็นหุ้นที่จากราคา IPO บาท50
พุ่งไป226%
พุ่งไป226% เอามันก็โอ้โห
ตามการที่ใครหลายคนบอกว่า PE มันแพงเหลือเกิน200กว่าเท่า
คือก่อนเข้าเนี่ย PE 70 เท่าตอนนี้200 เท่า
โอ้โหพุ่งไปขนาดนั้นเชียว
ผู้บริหารบอกงี้บอกไงว่าอะไรนะมันเป็นความเชื่อมั่นของนักลงทุน ที่บริษัทเนี่ยจะโตแบบก้าวกระโดดเพราะบริษัทเขาพูดแบบนี้อยู่แล้วฐานเขาเล็ก
ฐานเขาเล็ก
ใช่
จากเป้าจะโต 20% นี่นะจะขยายสาขา ไป 25 สาขา
ก็นี่คือเป้าที่เขาบอกกลตมาโดยตลอดครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องติดตามก็คือเรื่องราวของการเทคโอเวอร์นั่นแหละนะแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ละกันว่า ผู้บริหารเขาบอกอย่างนี้
โอ้เขามั่นใจมากเขาบอก
เราก็ไม่ถามเขาว่าจะขายหุ้นหรือเปล่า
เขาบอก <laughs> ไม่ขายเขาบอกเขาจะถือมั่นใจได้
นะครับคุณผู้ชมครับผู้บริหารบอกว่าไม่ขายครับนะฮะผมก็บอกว่าไม่ซื้อ
ไม่ได้ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่เกี่ยว คือจะไม่ขายหุ้นออกมาในตลาด ไม่ใช่ไม่ขายไม่อะไรล้อเล่นนะเอามาอันที่อันดับหนึ่ง
BEC
BEC จอต้องดับแต่ไม่ดับ อย่าผวนเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าผวนนะครับ ก็อย่าผวนแล้วกัน
ต้องดับ <laughs> คือมันเป็นเรื่องราวของความขัดแย้งของ BEC กับ
ระหว่างช่อง3นี่แหละกับกสทช.ที่เริ่มเป็นจุดประกายให้คนอื่นเข้ามาแล้ว
ขัดแย้งจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นอย่างนี้ครับคือเรื่องของเรื่องบอกคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันหลายคนก็บอกว่าให้มันเกิดอะไรขึ้นมาช่อง3เนี่ยที่เป็นแบบอนาล็อกเนี่ยไม่ใช่ฟรีทีวีอีกแล้วเพราะว่ากสทช.ประกาศอย่างนี้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ฟรีทีวีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกกฎ must carry ที่จะต้องเอาไปอยู่ในช่องพวกกล่องดาวเทียมเนี่ยไม่ต้องเอาเข้าไป
อ๋อที่ต้องดูผ่านหนวดกงหนวดกุ้งหนวดปลาขากบขาไก่
พอแล้วหลายอันแล้วคือจะต้องดูผ่านแค่หนวด หนวดกุ้งกับขากบให้ก้างปลา
อ่า เอ้ย นายก็เล่นพอกันแล้วนะ
เท่านั้นแหละนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาสิเพราะว่าช่อง3ก็ไม่ยอม
อ่า เออ อืม เออไม่ยอมดิไม่ยอมยังมีสิทธิ์อยู่
อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นคุณผู้ชมอ้างเยอะมากคุณผู้ชม
เออ
แล้วก็กสทช. ก็พยายามศึกษาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะเอาขึ้นได้อะไรยังไงครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าการที่กสทช.ไปจี้อะไรแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาก็โดนทีวีดิจิตอล
อืม อ่าจี้ใหม่ทีนึงเออ
จี้อีกทีนึง ประมูลไปแล้วแล้วแบบว่าทำไมช่อง3เนี่ยไม่ยอมออกอากาศคู่ขนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงใครเป็นโจร
ฮะ
ใครเป็นโจร
ใครเป็นโจรไม่รู้
ก็เห็นบอกจี้จี้อะไรไม่รู้
ไอ้นี่ปัดเดียวเลยนี่
เอาไม่ใช่นะ อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันพูดไม่ว่าจะเป็นช่องอื่นช่องนี้ซวยเอง
มา
ทีนี้เขาบอกว่าก็พอไม่ออกคู่ขนานปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าตลาดทีวีดิจิตอลก็ไม่เติบโต
โอ้ใช่
นะแต่จนแล้วจนรอดตอนนี้จอดับยังเปิดดูได้
เออ
เปิดได้ครับคุณผู้ชมครับกสทช.ยังไม่มีข้อสรุปนั่นเอง
อืม แต่โบกเขามีข้อสรุปให้นะ
นะเลื่อนไปเลื่อนมา เหรอ
เออ
คือกสทช.เนี่ยที่ผ่านมาก็โยนไปนะโยนไปคสช.บ้าง
โยนไป
คสช.บอก เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน
แต่คนละเรื่องกัน
นะฮะคุณผู้ชมครับส่วนช่อง3เนี่ยก็จะมี 3 ทางที่ต้องเลือกคุณโบเขาว่าไป
จะเป็นยังไงต่อไป บอกเขาว่ามี3ทางเลยนะ
1
หนึ่งหากอยากออกอากาศแบบอนาล็อกนะก็ต้องทำต่อไปได้
ทำได้
ให้ดูผ่านหนวดกุ้งหนวดปูหางปลาก้างปูอะไรพวกเนี้ยนะ
พอแล้ว แต่จะเสียลูกค้าถึง 70% นะ
โอ้ยเสียฐานลูกค้านะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยดาวเทียมเนี่ยมีลูกค้าดู 70%
โอ้นั่นไง
นะคุณผู้ชมดู 70% อ่ะ
ส่วนที่สอง
2
ไปขออนุญาตเปิดทีวีดาวเทียม แต่เวลาโฆษณานะ จะวูบลง ครึ่งหนึ่งเลยนะจาก12นาทีจะเหลือ6นาทีต่อชั่วโมงเลยนะ
อันนี้คือไปอยู่ในแพลตฟอร์มดาวเทียมเนี่ยก็จะต้องทำตามกฎของเขาครับคุณผู้ชมครับจะทำหรือเปล่าช่อง3หรือ3
ยอมออกคู่ขนานนะไป ออกคู่ขนานนะเส้นทางหลักอะนะ
ใช่ พอออกปุ๊บเนี่ยก็ระวังตำรวจนิดนึงข้างหน้าจะมีด่าน
ก็ ไม่ใช่มัวไซค์
<laughs>
เอ
แหมจริงเลย
อ
แล้วไงต่อ
ไปไม่ถูกเลย
ออกคู่ขนานก็คือทีวีดิจิตอลกับอนาล็อก
ออกคู่ขนาน ซึ่งโบกส่วนใหญ่ก็มองว่าข้อหลังสุดนี่นะมีทางที่จะเป็นไปได้สูงสุด
ครับ นี่แต่คุณผู้ชมกว่าที่มันจะเป็นไปอย่างนั้นคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าช่อง3ยื้ออยู่ใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีเสียงของ คนมาแล้วเริ่มมีเสียงของผู้ประกอบการที่ทำกล่องแล้วเขาเริ่มบอกแล้วเอ้ยขอให้กสทช.พิจารณาให้ดีนะหรืออะไรอย่างนี้
อ่า นั่นไง นี่ถึงโตโยต้ารุ่นเก่าแล้ว
อะไรวะ
ถึงคราว
โตโยต้าคลาว
นั่นแหละถึงคราวแล้วนะ
โอ้ แหมกล้าเล่นเหลือเกินนะ ทีนี้เนี่ย ถนนอะไร ถนนอะไรอยู่แล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ถนนอะไรฮะ
ถนนวิทยุ
ยังเล่นนะมีถนนที่ไม่หลับไม่นอนกว่าวิทยุอีก
ถนนอะไร
ถนนหัวลำโพง
โอ้โหเสียงออกมาดังเลย
ดังกว่าอีก
พอแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้จบแม่คุณผู้ชมเขาก็เลยบอกเอาลืมเลยไปถึงเรื่องนี่แต่กว่าที่จะออกขนาดอะไรอย่างนั้นได้จะกว่าที่จะแบบว่ามีข้อสรุปคุณผู้ชมเชื่อไหมท้ายที่สุดแล้วเนี่ยช่อง
พอแล้วอ่ะมา ต่อ บอกแล้ว
3 กับกสทช.ต้องมีการต่อรองและดีไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องมีมาตรการอะไรเยียวยาไม่ว่าจะเป็นช่อง
อื ม นั่นแหละ
3 หรือมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้สัมปทานทีวีดิจิตอลไป
นั่นแหละทางออกที่ดีทางออกที่ดี
คุณผู้ชมดูภาพแล้วกันเดี๋ยวดูภาพจะเกิดแบบนี้แหละเดี๋ยวไปดูรายการ
ถ้า
AB Insight ด้วย
หากเกิดทางคู่ขนานได้นะเขาบอกว่า Q4 เนี่ยนะ จะ มีเหมาะสมราคาเหมาะสมอยู่ที่44 บาท
คือเขาบอกอย่างงี้ นี่คือบล.ทิสโก้เขาจะให้ราคาเหมาะสมเนี่ยปรับลดลงมานะถ้าไปออกคู่ขนานเนี่ยจาก 48 เป็น 44 บาท
นี่คือราคาเหมาะสมนะครับ
นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับอ่ะหมดแล้วสำหรับ 5 อันดับหุ้นดังประจำสัปดาห์ครับแล้วก็วันไหว้พระจันทร์นะฮะคุณผู้ชมครับโดยสรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรครับถ้าทำแล้วสบายใจทำเถอะครับคุณผู้ชมครับเราไหว้พระจันทร์นะครับสิ่งที่เราจะขอนะครับขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอจุฬาให้น้องข้าขี่คสช.ใจดีให้
โคแวนทอง ไม่ใช่ ยัง
<laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับคสช.
แม่นางช้าง
ใจดีให้ข้าได้ออก
แม่นางช้าเด้อช้าง
ไม่เอาแล้วครม.ใจดีออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
มันก็ยังไม่จบนะ
ไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยหนังสือ Return of the King The AIG Story พาวิกฤตกลับมาผงาด 40 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทประกันภัยเบอร์หนึ่งของโลก หาซื้อได้ที่ C1 B2S และ 9 In